จังหวัดศรีสะเกษครับ หน่วยแพทย์ พอ.สว นะครับ ออกให้บริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนในพื้นที่ที่อำเภอเมืองจันทน์ครับ ที่โรงเรียนเมืองจันทน์วิทยาคมนะครับ ตำบลเมืองจันทน์ อำเภอเมืองจันทน์ จังหวัดศรีสะเกษ นายชัยยง เมธาสุรวิทย์นะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี โครงการปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ และหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลเมืองจันทน์ อำเภอเมืองจันทน์ โดยมีประชาชนในพื้นที่นะครับที่ตำบลเมืองจันทน์และตำบลใกล้เคียง มารับบริการเป็นจำนวนมากครับ ทางรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้กล่าวว่า หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี หรือที่เรียกกันว่าหน่วยแพทย์ พอ.สว สมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 28 เมื่อปีพุทธศักราช 2513 จนมาถึงปัจจุบันเป็นเวลา 54 ปี การดำเนินงานของหน่วยแพทย์ พอ.สว จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันนะครับ ก็ประกอบไปด้วยแพทย์ 121 คน ทันตแพทย์ 117 คน เภสัชกร 130 คน พยาบาลวิชาชีพนะครับ 1,003 คน อาสาสมัครสายแพทย์และสาธารณสุขประเภทอื่นๆ 2,327 คน และอาสาสมัครสายสนับสนุน 880 คน รวมทั้งสิ้นครับ 4,578 คน การออกหน่วยแพทย์ พอ.สว ในเทื่อนี้นะครับ ให้บริการรักษาผู้เจ็บป่วยที่ยากไร้ในท้องถิ่นทุรกันดาร โดยบ่คิดค่าใช้จ่ายแต่ประการใด ด้วยการนำคณะแพทย์นะครับ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล และอาสาสมัคร ออกให้บริการรักษาประชาชนที่เจ็บป่วยในพื้นที่ ซึ่งจะออกปฏิบัติงานเดือนละหนึ่งเทื่อ โดยมีกิจกรรมนะครับ ก็ประกอบไปด้วยการแสดงนิทรรศการประวัติ ความเป็นมาของการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์ พอ.สว การให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการทันตกรรม บริการแพทย์แผนไทย การให้ความรู้เรื่องการตรวจมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก รวมไปถึงมะเร็งช่องปาก และส่งต่อผู้ป่วยที่บ่สามารถรักษาในหน่วยแพทย์ได้ พร้อมทั้งนะครับเป็นการซ่อยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ ให้สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุข ด้วยการขอเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ พอ.สว ซึ่งปัจจุบันนะครับทางจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีผู้ป่วยพระราชานุเคราะห์ พอ.สว จำนวน 127 รายครับ